สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวกับหมกฮวก มาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกล ยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทุกๆ กำลังใจเด้อค่ะ หมกฮวก หลังจากที่ยายเพ็ญน่ะจ่มว่าอยากกินเนาะค่ะเนาะ ได้กินแล้ว <laughs> เฮ็ดเองค่ะทุกคน ยายเพ็ญน่ะใส่ลูกโดดบ่แม่นน้อยๆ ผักอีตู่ก็บ่แม่นน้อยๆ หอม หอมใบตองพร้อมเนาะค่ะเนาะ นัวๆ <laughs> มีป่นปลานำเด้อค่ะเด้อ มีส้มผักนำค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่านางเอกมื้อนี้ก็สิเป็นหมกฮวกเนาะค่ะเนาะ <laughs> ข้าวเหนียวก็ฮ้อนวือๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย หิว กลืนน้ำลายไหลยายเพ็ญ เพราะว่าอยากกินมาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนมากยายเพ็ญก็ได้กินแต่อ่อมเนาะ ถ้าว่าอยากหมกใส่กล้วยแหมค่ะทุกคน มันบ่มีค่ะ สรุปแล้วก็บ่ได้ใส่กล้วยดอกค่ะทุกคน <laughs> หมกแบบใส่หอม ใส่ผักอีตู่ธรรมดาเนี่ยค่ะ แซ่บค่ะทุกคนค่ะ ใส่ผักตูหลายเนาะ ส้มผักหอม แม่ยายเพ็ญเป็นคนคั้นค่ะ ฝนมันตกใส่ดุนะคะทุกคนค่ะ เราก็เลยหลกเอามาคั้น มื้อนี้เย็นเย็น <laughs> เย็นเย็น <laughs> เอฟซีบ่แซวเนาะค่ะเนาะ แซว <laughs> เจ้าของนี่แหละค่ะ <laughs> แต่งตัวยั่วผัวแหน่จักหน่อยตั๊วเนาะ <laughs> เห็นแต่สถานการณ์เป็นแบบนี้อยู่เนาะ <laughs> ยายเพ็ญน่ะใส่ลูกโดดหลายเด้อค่ะทุกคนค่ะ
Honey, okay if I come cook?
Oh, honey. Come, come, come. You eat menu fork?
No, I want to cook my menu. สวัสดีครับ Hello, everyone.
ปลาเกียวใส่ยายเพ็ญเลย
What are you wearing?
<laughs> Why?
What are you wearing? <laughs>
<laughs> เชิ้ต เธอใส่อะไรวะจัน <laughs> เธอใส่อะไร ย้ำแล้วย้ำอีกค่ะทุกคน
Like half a shirt, not all shirt.
<laughs> Why so hot? Why?
I'm hot too, but look at my shirt.
ฉันก็ร้อนเหมือนกัน
I cover everything. My shirt cover everything. I'm hot.
ฉันก็ร้อนเหมือนกัน ฉันก็ใส่อย่างนี้ได้
I guess you're gonna wear what you want to wear. Yes.
Why you jealous?
No, I'm just asking you why you wearing this?
พ่อใหญ่
Okay.
หึงกะว่าโลด
Okay, do you mind if I cook behind you?
Okay, yeah. You want I cook for you?
No, no, no. I special menu.
Really?
Yes.
บ่ให้เฮ็ดให้เลยค่ะทุกคนค่ะ บ่ให้เฮ็ดให้ เธอใส่อีหยังบ่ใส่ ก่อนที่ย่างมันนี่ ตาเขียวเด้ แนมเบิ่งยายเพ็ญตาเขียวเด้ อ๋อ From we อะ
Yes. Yeah.
บักอื้อค่ะทุกคน เราเก็บมาล่ะ ที่มันเหลือนะคะ เราสิเฮ็ดเมนูนี่ล่ะ ตาเขียวใส่ยายเพ็ญ <laughs> ยั่วไปเรื่อยๆ เนาะ <laughs> เราสิได้บ่ต้องไปใส่ บ่ให้เฮ็ดให้ค่ะทุกคนค่ะ
Have rain, but not make it still hot.
Yeah. มืดฟ้ามัวดินมา ตกอยู่ค่ะทุกคน ตกบ่แฮง เอาอีกละ ฮ้อนอีกละ จักมื้อใดบุ ยายเพ็ญใส่ดุๆ กะสิด่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> ลืมน้ำค่ะทุกคน อันนี้
Yes.
Can you give me water? I forget. Thank you so much.
Not due yet.
แซ่บ แซ่บหมกฮวก Thank you. Good husband. Thank you so much.
Welcome so much.
<laughs> Love you.
I love you too.
Sure?
แน่นอน
แน่นอน พ่อใหญ่ รู้สึกว่าจะหวานขึ้นเรื่อยๆ เนาะ ตั้งแต่ใส่ <laughs> โชว์บอกๆ แบบๆ เนาะค่ะเนาะ ใส่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ส้มผักกะแซ่บ หมกฮวกกะแซ่บค่ะทุกคน จริงๆ ยายเพ็ญอะ อยากกินหมกใส่กล้วย กล้วยหน้านี่มันหายาก You sure you don't want I help?
On what?
You don't want I help?
Oh, no, I'm just gonna peel this, cut it up, make forward with butter, and that's it. I already have the eye cooked.
ติดไมค์อะค่ะทุกคน บ่รู้ว่าสิได้ยินบ่เนาะค่ะเนาะ บอกยายเพ็ญแหน่เด้อค่ะเด้อ ว้าว สวย ลูกอร่อย คิดอยากหัวว่าหั่น จริงๆ อะ ย่างมาแต่พุ้นแล้ว จ้องแล้ว ตาเขียวปืดมาเลย แล้วก็ย่างมานี่ เธอใส่อะไร <laughs> เธอใส่อะไร ย้ำอยู่หั่นน่ะเนาะ ทุกคนก็เห็นอยู่เนาะ <laughs> มีการว่า เพิ่นก็ฮ้อนคือกัน เพิ่นยังใส่เสื้อแบบนั้นได้ ว่าซั่น I want to buy some more shirt like this. What do you think?
I don't think so.
<laughs> ฉันไม่เห็นด้วย <laughs> ยายเพ็ญมา อยากจะซื้อเสื้อแบบนี้เพิ่มอีก ลาวบอกว่าลาวบ่เห็นด้วย <laughs> ข้าวแซ่บแซ่บมื้อนี้ รู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวยค่ะทุกคน <laughs> เนาะ <laughs> บรรยากาศทางอื่นเป็นจั่งใดน้อค่ะ คือบ้านยายเพ็ญบ่ค่ะ บ้านยายเพ็ญน่ะ ฝนทุกมื้อค่ะ มีมาทุกมื้อ แต่กับมื้อนี้บ่แฮงเนาะ
Am I too loud?
เนี่ย
Really?
ฉันทำเสียงดังไหม ว่าซั่นนะ
You're done. You're done.
FC เสียงดังหรือเปล่า คุณจิมเมกลาว <laughs> เพิ่นถามมาฉันทำเสียงดังไหม ว่าซั่น เสียงดังเนาะค่ะเนาะ มีรับโทรศัพท์อยู่เด้ แต่ว่าบ่ไปไส ยังบ่ทันไปไส แต่ว่ายังรับโทรศัพท์อยู่เด้ มีอยู่เด้ ก็ยังเชื่อบ่ได้ค่ะทุกคน เชื่อยังบ่ทันได้ ยายเพ็ญก็จะไปแบบนี้ล่ะ ยั่วไปเรื่อยๆ เนาะ <laughs> เนาะ ฮันนี่
Yes, honey.
ลาวบ่ฮู้เรื่องนำเฮาดอก Nothing.
Something.
I talk with FC.
No, you said, yeah, honey. You have honey on in SC?
I tell FC you jealous me.
Why I got to be jealous? I just don't think you need to wear a shirt like this. Don't mean I'm jealous. Just don't like the shirt.
ทำไมฉันต้องหึงอะ ฉันแค่ไม่ชอบที่เสื้อที่เธอใส่ แค่นั้นเองเนาะ <laughs> ระหว่างค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนกินไปกินมาคลิปยาวแล้วค่ะเนาะ คลิปยาว ยายเพ็ญก็จะได้เบรกก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ สันทีก็จะยาวเกินค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญกลับมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ครัวสามีคือเก่านั่นละ มายั่ว มายั่ว <laughs> มายั่วสามีเนาะค่ะเนาะ <laughs> เฮ็ดให้เขาหึง <laughs> มึงว่าเขาสิหึงบ่ แต่ว่าก็หึงอยู่เด้ <laughs> แต่ว่าเขายังปากแข็งเนาะค่ะเนาะ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ You not สวัสดี FC Say goodbye.
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. <laughs> Hope you enjoy. Have a good day. Bye bye.
Bye bye.